What's next on the list?
Spaghetti! Spaghetti.
That's right, George, but it's called spaghetti.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Active Education นะคะ วันนี้เราจะเรียนภาษาอังกฤษกับการ์ตูน Peppa Pig ค่ะ วิธีการเรียนรู้ของเรานะคะ เราจะแบ่งวิดีโอออกเป็นซีน ในแต่ละซีนจะมี สาม ช่วง ช่วงที่ หนึ่ง ให้คุณเรียนรู้ฝึกฟังด้วยตนเอง ช่วงที่ สอง จะมีซับไตเติลให้ และช่วงที่ สาม จะมีการแปลให้ เราจะพูดถึงโครงสร้างประโยคและคำศัพท์ที่น่าสนใจ จากนั้นต่อด้วยแบบฝึกหัดเพื่อทดสอบความเข้าใจของคุณ และในช่วงท้ายสุดของวิดีโอนะคะ เราจะรวมทุกซีนให้คุณดู และจะมีบทสรุปประโยคที่คุณสามารถนำไปใช้จริงได้ในชีวิตประจำวัน
What's next on the list?
Spaghetti! Spaghetti.
That's right, George, but it's called spaghetti.
Spaghetti.
Spaghetti is Peppa and George's favourite food.
What's next on the list?
Spaghetti! Spaghetti.
That's right, George, but it's called spaghetti.
Spaghetti.
Spaghetti is Peppa and George's favourite food.
What's next on the list?
Spaghetti!
What's next on the list? Spaghetti. อะไรคือสิ่งต่อไปในรายการของพวกเรานะ Peppa Pig ตอบว่า Spaghetti เส้น Spaghetti นั่นเอง อย่างที่เราเคยพูดกันไปแล้วนะคะว่า list คือรายการช้อปปิ้งนะคะที่ Mummy Pig จดมา ส่วน Spaghetti คือเส้นพาสต้าชนิดหนึ่งที่มีลักษณะยาว ถ้าเกิดเส้นแบบอื่นก็จะไม่เรียกว่า Spaghetti นะคะ จะเรียกชื่อเฉพาะของลักษณะเส้นนั้นๆ พาสต้ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลีนะคะ และทำมาจากแป้งสาลี น้ำและไข่ พาสต้าจะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ และในแต่ละรูปแบบก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไป ในที่นี้นะคะ สปาเกตตี้คือพาสต้าที่มีลักษณะยาวและเส้นกลมค่ะ
That's right, George, but it's called spaghetti.
That's right, George, but it's called spaghetti. ใช่ละ George แต่นี่เรียกว่า spaghetti นะ คราวนี้เรามาดูรูปประโยคของประโยคที่ว่า It's called spaghetti กันนะคะ It's called spaghetti ย่อมาจากประโยค It is called spaghetti ซึ่งมีโครงสร้างประโยคคือ subject บวก verb to be บวก verb ช่องที่ สาม ในที่นี้คือคำว่า called และบวก modifier นะคะ ในที่นี้คือคำว่า spaghetti ที่เป็นชื่อของอาหาร สิ่งที่ทำให้เรารู้ว่านี่คือ passive voice คือลักษณะ verb to be บวก verb ช่องที่ สาม นะคะ แต่ passive voice คืออะไร ก่อนที่เราจะไปรู้จัก passive voice เราจะต้องพูดถึง active voice ก่อนค่ะ ประโยคโดยทั่วไปแล้วนะคะ จะถูกขึ้นต้นด้วยประธาน และประธานจะเป็นผู้กระทำกริยาในประโยค และในประโยคนั้นจะมีกรรมหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของประโยคนั้นๆนะคะ ในที่นี้คนที่เรียกสปาเกตตีคือ Daddy Pig นะคะ ซึ่งเราจะสามารถเรียงประโยคได้เป็น I called it spaghetti ฉันเรียกมันว่าสปาเกตตีและนี่คือประโยคที่เรียกว่า active voice นะคะ คือประโยคที่ประธานฉัน เป็นคนเรียก I called it ฉันเรียกมันว่าสปาเกตตีแต่ประโยคในภาษาอังกฤษจะมีประโยคอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ต้องการเน้นประธาน แต่เขาต้องการเน้นกรรมนะคะ เพราะว่าประธานเราก็รู้ๆอยู่แล้วว่า ฉันเป็นคนเรียก ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดถึงก็ได้ แต่ฉันเรียกสิ่งของชนิดไหน สิ่งของที่แตกต่างกัน ฉันต้องการเน้นสิ่งของเหล่านั้น ประโยคในภาษาอังกฤษจึงมีประโยคอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า passive voice คือประโยคที่นำกรรมขึ้นมานำหน้าประโยคนะคะ แต่ในทาง grammar แล้วเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าประโยคนั้นถูกขึ้นต้นด้วยผู้ถูกกระทำหรือว่ากรรม แทนที่จะถูกขึ้นต้นด้วยประธาน ในภาษาอังกฤษเขาจึงมีลักษณะประโยคพิเศษขึ้นมาอีกชนิดหนึ่ง คือ verb to be บวก verb ช่องที่ สาม เพื่อบอกให้คนรู้ว่าประธานของประโยคเนี่ยไม่ใช่ผู้ที่ออก action แต่ประธานของประโยคคือกรรมที่ถูกกระทำ แทนที่ Daddy Pig จะพูดว่า I called it spaghetti Daddy Pig ไม่ต้องการเน้น I Daddy Pig ต้องการเน้นคำว่า it Daddy Pig จึงนำ it ขึ้นมาไว้ข้างหน้า และตามด้วย verb to be is และตามด้วย verb ช่องที่ สาม called It is called spaghetti มันถูกเรียกว่า spaghetti เมื่อไหร่ที่คุณพบว่า verb to be ถูกตามด้วย verb ช่องที่ สาม ให้คุณรู้ไว้เลยว่าประธานของประโยค คือกรรมนั่นเอง ไม่ได้เป็นคนออก action จริงๆ แต่เป็นผู้ถูกกระทำ คราวนี้เรามาดูวิธีการสร้างประโยคนะคะ ถ้าเกิดสิ่งที่คุณต้องการพูดถึงนั้นเป็นคำนามเอกพจน์ที่มีอยู่หนึ่งเดียว หรือว่าเป็นคำนามที่นับไม่ได้แล้วก็ เมื่อคุณสร้างประโยคคุณจะต้องขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า it this หรือ that It is called This is called That is called อันนี้เรียกว่า และหากสิ่งที่คุณต้องการพูดถึงเป็นคำนามพหูพจน์มีหลายอันหลายตัวแล้วก็คุณก็จะต้องพูดว่า They are called These are called Those are called พวกนี้เรียกว่า คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ What is it called? It is called เติมคำลงในช่องว่าง What are they called? They are called
Spaghetti is Peppa and George's favourite food.
Spaghetti is Peppa and George's favorite food. Spaghetti เป็นอาหารที่ Peppa กับ George ชอบมาก คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ What is your favorite food? คุณจะสามารถตอบได้สองแบบด้วยกันคืออันดับแรกคือ My favorite food is และตามด้วยชื่ออาหาร หรืออย่างที่สองคือนำหน้าด้วยชื่ออาหารที่คุณชอบ และต่อด้วย is my favorite food ลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แล้วก็เขียนคอมเมนต์ตอบกลับมาด้วยนะคะ เราจะได้มาตรวจกัน
I wonder where the spaghetti is.
I can see it. This way. Spaghetti. Look, Mummy, here's the spaghetti.
Well done, Peppa. Let's put the spaghetti in the trolley.
Yes, Mummy.
I wonder where the spaghetti is.
I can see it. This way. Spaghetti. Look, Mummy, here's the spaghetti.
Well done, Peppa. Let's put the spaghetti in the trolley.
Yes, Mummy.
I wonder where the spaghetti is.
I wonder where the spaghetti is. ฉันสงสัยจังเลยว่าสปาเกตตีอยู่ไหนนะ I wonder where the spaghetti is จะตามด้วย full stop ก็ได้ หรือว่าจะตามด้วยเครื่องหมายคำถามก็ได้นะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าคุณจะต้องการเพียงแค่พูดขึ้นมาลอยๆ หรือว่าคุณต้องการจะถามคำถามอย่างจริงจัง ซึ่งในที่นี้นะคะ Daddy Pig ไม่ได้ต้องการถามคำถามอย่างจริงจัง แค่พูดขึ้นมาลอยๆ เฉยๆ ต่อมาเรามาดูโครงสร้างประโยคของคำว่า I wonder กันนะคะ I wonder เป็น main clause ซึ่งถูกตามด้วย subordinate clause where the spaghetti is ฉันสงสัยจังเลยว่า spaghetti อยู่ไหน ทำไม Daddy Pig ไม่พูดตรงๆไปเลยว่า Where is the spaghetti? คำว่า I wonder where the spaghetti is เป็นคำถามที่ฟังดูแล้วนุ่มนวล Daddy Pig ไม่ได้จงใจจะให้ใครเป็นคนตอบคำถาม แต่แค่สงสัยว่า ฉันสงสัยจังเลยว่าสปาเกตตี้อยู่ไหนนะ เผื่อจะมีคนมาช่วย Daddy Pig หานะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือ Peppa Pig นั่นเองที่เสนอตัวขึ้นมาหาสปาเกตตี้ให้ Daddy Pig ตัวอย่างประโยคของ I wonder I wonder who she is. I wonder where he lives. I wonder what they are doing. I wonder why he didn't tell her about it. I wonder when the pizza will be delivered.
I can see it. This way.
I can see it. This way. ฉันเห็นแล้วทางนี้ไง
Spaghetti! Look, Mummy, here's the spaghetti.
Spaghetti. Look, Mommy, here's the spaghetti. Spaghetti ดูสิแม่ Spaghetti อยู่นี่ไง เรามาดูประโยค Here is the spaghetti กันนะคะ Here is the spaghetti แปลว่า สปาเกตตีอยู่นี่ไง อยู่ตรงนี้ไง คำคำนี้นะคะ ประโยคนี้เป็นคำตอบของประโยคคำถามที่ว่า Where is the spaghetti? หรือ I wonder where the spaghetti is. เมื่อตอนที่ Peppa Pig ไปเจอของนะคะ ถ้า Peppa Pig ไปเจอมะเขือเทศ tomatoes Peppa Pig ก็จะพูดว่า Here are the tomatoes, Mommy. Peppa Pig ใช้คำว่า are เพราะว่า tomatoes เป็นนามที่นับได้ และ tomato ที่ Peppa Pig พูดถึงมีอยู่หลายลูก ดังนั้น verb ที่ใช้ในประโยคจึงจำเป็นที่จะต้องเป็นคำว่า are แต่เมื่อ Peppa Pig ไปเจอ spaghetti นะคะ Peppa Pig พูดว่า Here is the spaghetti, Mommy. ทำไม Peppa Pig ใช้คำว่า is เพราะว่า spaghetti เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ และคำนามที่นับไม่ได้ก็จะต้องถูกใช้ verb อันเดียวกับนามที่เป็นเอกพจน์เสมอ ดังนั้นคำว่า here is จะใช้กับคำนามนับไม่ได้หรือว่าคำนามเอกพจน์ และ here are จะใช้กับคำนามที่เป็นพหูพจน์นะคะ ต่อไปนะคะก็ถึงเวลาทำควิสทดสอบความเข้าใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมนำไปใช้ด้วยนะคะทำควิสว่าคำนามอันไหนที่จะต้องใช้ here is หรือคำนามไหนที่จะต้องใช้คำว่า here are นะคะทำการบ้านแล้วก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ จะได้เข้ามาตรวจดูค่ะ และอย่าลืมนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
Well done, Peppa. Let's put the spaghetti in the trolley.
Yes, Mummy.
Well done, Peppa. Let's put the spaghetti in the trolley. Yes, Mommy. ดีมาก Peppa เราเอาสปาเกตตีไปใส่ในรถเข็นกันเถอะ ได้เลยค่ะแม่ เรามาดูรูปประโยคของคำว่า Let's put the spaghetti in the trolley กันดีกว่านะคะคำว่า let's เนี่ยย่อมาจากคำว่า let us แต่ในภาษาพูดจะใช้คำว่า let's โดยโครงสร้างประโยคนะคะ คือคำว่า let's บวก verb ช่องที่หนึ่ง ในที่นี้คือคำว่า put และบวก modifier ในที่นี้คือคำว่า the spaghetti in the trolley ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย let's บวก verb ช่องที่หนึ่งเนี่ย เป็นการชักชวนให้ทำนะคะ ในที่นี้ Mommy Pig พูดว่า let's put the spaghetti in the trolley Mommy Pig พูดว่าเราเอาสปาเกตตีไปใส่ในรถเข็นกันเถอะ ในชีวิตประจำวันคุณจะใช้คำว่า let's กับอะไรได้บ้าง เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Let's eat มากินข้าวกันเถอะ Let's take a shower เราไปอาบน้ำกัน Let's go to the bathroom ไปเข้าห้องน้ำกันเถอะ Let's wash our hands เราไปล้างมือกันนะ Let's go for a walk เราไปเดินเล่นกันเถอะ Let's have a break เรามาพักกันสักแป๊บหนึ่งนะ Let's go to bed เราไปนอนกันดีกว่า Let's get up เราตื่นกันเถอะ ตื่นได้แล้ว Let's cook our dinner เรามาทำอาหารเย็นกันเถอะ Let's go to work เราไปทำงานกันเถอะ
What's next on the list?
Spaghetti! Spaghetti.
That's right, George, but it's called spaghetti.
Spaghetti.
Spaghetti is Peppa and George's favourite food.
I wonder where the spaghetti is.
I can see it! This way! Spaghetti! Look, Mummy, here's the spaghetti!
Well done, Peppa. Let's put the spaghetti in the trolley.
Yes, Mummy!
What is it called? What are they called? It is called spaghetti. They are called tomatoes. What is your favorite food? My favorite food is pad thai. Pad Thai is my favorite food. I wonder where the spaghetti is. I wonder where she lives. I wonder why we need spaghetti.
Where is the spaghetti? Here is the spaghetti. Here it is. Where are the tomatoes? Here are the tomatoes. Here they are. Let's put the spaghetti in the trolley. Let's watch Active Ed Channel. Let's practice English. จบกันไปแล้วนะคะกับ Peppa Pig Shopping ตอนที่ สาม ของพวกเรานะคะ สิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันฝึกฝนทุกวันและนำไปใช้กับเด็กสองภาษาด้วยนะคะ ขอให้คุณฝึกทุกวันพูดย้ำๆพูดซ้ำๆกับตัวเองนะคะ และภาษาอังกฤษของคุณจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ